ยกตัวอย่างเช่นการที่เรามาอยู่ต่างประเทศเป็นผู้หญิงมาอยู่ต่างประเทศนี่ทำตัวลำบากนะ ไปนอนกับผู้ชายฟรีๆก็หาว่าหอยฟรี ไปนอนกับผู้ชายและผู้ชายให้ตังค์ก็หาว่าขายตัว ผู้หญิงที่อยู่ต่างประเทศมีสามีฝรั่งเลี้ยงก็หาว่าเกาะสามีฝรั่งกินไม่รู้จักทำมาหากิน ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนเขารู้จักทำงานทำการก็หาว่ามาเป็นขี้ข้ารับใช้ฝรั่ง เรามองในความคิดของคุณแล้วมันน่าจะไปพบจิตแพทย์ เรารู้สึกว่าการที่เราเกิดมาเป็นลูกผู้หญิงและเราทำอะไรที่ถูกศีลธรรม และไม่ทำความเดือดร้อนให้ใคร ก็ไม่จำเป็นจะต้องไปคอมเมนต์ว่าผู้หญิงคนโน้นคนนี้ คุณเป็นผู้ชายคุณต้องมีความคิดที่เป็นลูกผู้ชายชาติทหารนะคะ ไม่ใช่คุณมาคอมเมนต์แบบนี้ แล้วสำหรับคนที่เขียนมาถามเราว่าพี่หนูเริ่มทำเพจ หนูโดนด่าทุกวันเลยทำยังไงดีนะ วิธีของเรานะคะคือบล็อก ถ้าเราโต้ตอบและด่าในคำรุนแรงเนี่ย คนที่เขารักเราเนี่ย